เสียงระงมของจักจั่นบาดลึกเข้าไปในความเงียบยามสนธยา แสงสุดท้ายของดวงตะวันกำลังจะลับเหลี่ยมเขา ทิ้งไว้เพียงเงาทะมึนของทิวไม้และกลิ่นสาบของดินโคลนที่อบอวลไปทั่วท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ ชายชราผู้หนึ่งในชุดมอซอกำลังก้มหน้าก้มตาพรวนดินด้วยจอบคู่ใจที่สึกกร่อนจนแทบจะไม่เหลือคม ผมขาวโพลนของเขาปลิวไสวไปตามแรงลมที่เริ่มพัดแรงขึ้น บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานจนยากจะนับได้ เขาคือไอ้ทองเฒ่า ชาวนาผู้ถูกกล่าวขานว่าเป็นปีศาจเฝ้าท้องทุ่งแห่งนี้มานานนับพันปี ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน รู้เพียงว่าทุกค่ำคืน ไอ้ทองเฒ่าจะปรากฏกายขึ้นพร้อมกับจอบคู่ใจ พรวนดินอย่างไร้จุดหมาย ดวงตาที่โบลึกราวกับหลุมดำคู่นั้น สะท้อนความอาฆาตแค้นที่ไม่มีวันดับมอด เสียงหอบหายใจของเขาหนักหน่วงราวกับพายุที่กำลังก่อตัว เสียงคำรามต่ำๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอแห้งผากของไอ้ทองเฒ่า เมื่อจอบของเขากระทบเข้ากับสิ่งที่แข็งกระด้างใต้ผืนดิน มันคือโครงกระดูกของงูเห่าขนาดมหึมา ลำตัวยาวเหยียดกว่า10 วา กะโหลกศีรษะใหญ่เท่าโอ่งมังกร แก ไอ้งูสารเลว มาอีกแล้วหรือ ไอ้ทองเฒ่าคำรามก้อง เขวี้ยงจอบทิ้งไปอย่างเกลี้ยกล่อม แล้วกระโจนเข้าหาโครงกระดูกงูเห่าราวกับสัตว์ป่าบ้าคลั่ง ดวงตาที่มืดบอดนั้นฉายแววอาฆาตแค้นราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่งให้มอดไหม้ เขากระหน่ำทุบตีโครงกระดูกนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยมือเปล่า เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบภายใต้แรงกระแทกอันมหาศาล เลือดสีดำคล้ำที่ไม่มีอยู่จริง ซึมซาบออกมาจากบาดแผลที่มองไม่เห็นบนร่างของไอ้ทองเฒ่า ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่เคยสลัวมืด พลันเปลี่ยนแปลเป็นสีแดงฉาน สายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้างลงมาจากฟากฟ้า พลังงานมหาศาลสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งผืนดิน เสียงแผ่แม่เบี้ยอันทรงพลังดังกึกก้องไปทั่วทิศ เหนือยอดไม้สูงตระหง่าน ร่างของพญางูเห่าดำทะมึน ขนาดมหึมา กำลังเลื้อยคดเคี้ยวลงมา แผ่แม่เบี้ยกว้างใหญ่ ราวกับร่มคันยักษ์ ดวงตาสีทองเรืองรองสว่างวาบราวกับดวงไฟที่ลุกโชน เกล็ดสีนิลเงาวับสะท้อนแสงสายฟ้าฟาดราวกับอัญมณีล้ำค่า มันคือเทพงูเห่า ผู้พิทักษ์แห่งผืนป่าและสายน้ำ ผู้ซึ่งรับรู้ถึงความชั่วร้ายของไอ้ทองเฒ่ามานานนับพันปี หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ปีศาจ เสียงคำรามกึกก้องของเทพงูเห่าสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณ บังคับให้ไอ้ทองเฒ่าต้องหยุดชะงัก ร่างกายของมันแข็งทื่อราวกับถูกสาป ดวงตาที่โบลึกเบิกโพลงมองไปยังร่างอันโอฬารของเทพงูเห่าด้วยความโกรธแค้นที่ปะปนกับความหวาดหวั่น แกไอ้งูเห่า ยังไม่ตายอีกหรือ ไอ้ทองเฒ่าพึมพำ น้ำเสียงแหบพร่า ข้าจะฆ่าแก ข้าจะฆ่าแกให้ตาย ไอ้ทองเฒ่าคำรามลั่น มันกระโจนเข้าใส่เทพงูเห่าอย่างบ้าคลั่ง มือทั้งสองข้างพุ่งเข้าไม้จะบีบคอ แต่มันก็ทำได้เพียงสัมผัสกับอากาศธาตุ เทพงูเห่าเคลื่อนไหวว่องไวดุจสายฟ้าฟาด ลำตัวที่ยาวเหยียดตวัดเข้าใส่ร่างของไอ้ทองเฒ่าราวกับแส้เหล็ก เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบเมื่อร่างของมันถูกซัดกระเด็นไปกระทบกับต้นไม้ใหญ่ เลือดสีดำทะมึนพุ่งกระฉูดออกมาจากบาดแผลที่มองไม่เห็นอีกครั้ง แต่ไอ้ทองเฒ่าหาได้สะทกสะท้านไม่ มันกระเสือกกระสนลุกขึ้นยืนด้วยแรงอาฆาตที่ไม่รู้จักดับมอด ดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟแค้นจ้องไปยังเทพงูเห่าราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งให้มอดไหม้ มันพุ่งเข้าใส่อีกครั้งราวกับปีศาจที่หลุดออกมาจากขุมนรก ปล่อยหมัดรัวๆเข้าใส่ลำตัวของเทพงูเห่าราวกับพายุห่าฝน เทพงูเห่าไม่ยอมให้ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว มันแผ่แม่เบี้ยกว้างขึ้นอีก กลิ่นสาบของงูเห่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ดวงตาที่เรืองรองเปล่งประกายเจิดจ้า พ่นพิษสีเขียวมรกตออกมาจากปากอันกว้างใหญ่ พิษนั้นพุ่งเข้าใส่ร่างของไอ้ทองเฒ่า ราวกับกระสุนปืน เสียงเนื้อหนังถูกกัดกร่อนดังชูชี ควันสีดำลอยกลุ่นขึ้นมาจากบาดแผลที่ปรากฏบนร่างของไอ้ทองเฒ่า ผิวหนังของมันเริ่มหลุดล่อนออกมาเป็นชิ้นๆ เผยให้เห็นกล้ามเนื้อและกระดูกที่น่าสยดสยอง ไอ้ทองเฒ่ากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มันยังไม่ยอมแพ้ มันกระโจนเข้าใส่เทพงูเห่าอีกครั้ง พยายามจะกัดกินเนื้อหนังของเทพงูเห่าด้วยฟันที่แหลมคม แต่เทพงูเห่าก็รวดเร็วเกินกว่าที่มันจะทำอันตรายได้ ลำตัวของมันตวัดเข้าใส่ร่างของไอ้ทองเฒ่าอีกครั้ง คราวนี้รัดแน่นจนร่างของมันบิดเบี้ยวผิดรูป เสียงกระดูกลั่นดังระงมไปทั่วท้องทุ่ง แก ไม่มีวันชนะข้าได้ ไอ้งูเห่า ไอ้ทองเฒ่าคำรามอย่างยากลำบาก ข้าจะอยู่เพื่อแก้แค้นแกตลอดไป เทพงูเห่าไม่ตอบ มันเพิ่มแรงรัดขึ้นอีก ร่างของไอ้ทองเฒ่าเริ่มสลายไปทีละน้อย กลายเป็นผุยผงสีดำที่ปลิวไปตามแรงลม เสียงกรีดร้องของมันค่อยๆแผ่วลง จนกระทั่งเงียบหายไปในที่สุด ร่างของไอ้ทองเฒ่าสลายไปจนหมดสิ้น เทพงูเห่าก็คลายร่างออกชูคอขึ้นอย่างสง่างาม ดวงตาสีทองเรืองรองจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มกลับคืนสู่ความมืดมิดอีกครั้ง เสียงจักจั่นยังคงระงมอยู่เช่นเดิม ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ค่ำคืนนั้น ท้องทุ่งแห่งนี้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ตำนานของปีศาจชาวนาและเทพงูเห่ายังคงถูกเล่าขานสืบไป